สวัสดีค่ะ วันนี้ตามกระแสแชลแนลจะมาจัดอันดับ 5 สถานที่ท่องเที่ยวก่อนจะตายต้องไปสักครั้งนะคะ อันดับที่ 1 เกาะมุก เกาะมุกได้ชื่อว่าถ้ำมรกตอันล้ำค่าแห่งอันดามัน เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของทะเลตรังเลยทีเดียว นอกจากชายหาดที่สวยงามแล้ว เกาะมุกยังมีจุดเด่นที่ถ้ำมรกต ถ้ำน้ำเล็กๆ ซึ่งมีความยาวประมาณ 80 เมตร นักท่องเที่ยวจะต้องลอยตัวฝ่าความมืด เพื่อเข้าไปภายในถ้ำ และจะต้องเป็นช่วงเวลาน้ำลงเท่านั้น ภายในถ้ำน้ำทะเลจะมีสีเขียวมรกตสวยงาม อลังการอันซีนสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ
อันดับที่ 2 จุดชมวิวเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก จุดชมวิวเนินมะปราง ที่เที่ยวไทยสวยๆ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวพิษณุโลก แต่ไม่ได้ไปนั่งชิงช้าต้นไม้ที่จุดชมวิวเนินมะปราง ซึ่งตั้งอยู่ในบ้านสวนจุดชมวิวภูรักไทย เราจะบอกเลยว่าพลาดอย่างแรง เพราะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในพิษณุโลก ที่เดียวค่ะ จากจุดชมวิวต้นไม้นี้ สามารถมองไปที่วิวเขาและพื้นที่ราบรอยต่อของ 5 จังหวัดคือ นครสวรรค์ ลพบุรี พิจิตร เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก เวลาที่แนะนำให้มาเลยก็คือช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาว เพราะจะได้เห็นทั้งทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันเลยทีเดียวค่ะ
อันดับที่ 3 เชียงคาน จังหวัดเลย เชียงคานเมืองที่ยังคงความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมโบราณดั้งเดิมที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวมาทุกยุคทุกสมัย ไม่น่าเชื่อว่า ตรอกเล็กๆริมน้ำโขงแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวทุกมุมโลกมาเยี่ยมเยียนอย่างไม่ขาดสาย และที่สำคัญเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สามารถไปได้ในทุกช่วงเวลาทั้งหน้าร้อน หน้าฝน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในหน้าหนาวค่ะ กิจกรรมสุดฮิตก็คือ การมาเดินเที่ยวถนนคนเดินเชียงคาน หาของอร่อยของท้องถิ่นชิมร่วมไปถึงเช้าตรู่เราจะไม่พลาด ตื่นมาตักบาตรข้าวเหนียวกันอีกด้วยนะคะ อันดับที่ 4 วัดเฉลิมพระเกียรติลำปาง อีกหนึ่งอันซีนไทยแลนด์ที่ไม่ควรพลาด วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ หรือวัดพระบาทภูผาแดง ในอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนดอยเขาในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ โดยพระบาทมีรอยพุทธบาทประดิษฐานอยู่ และมีเจดีย์ตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น อันดับที่ 5 เกาะกูด จังหวัดตราด เกาะกูดมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในตราดรองลงมาจากเกาะช้าง นอกจากนี้บนเกาะกูดยังมีสถานที่ท่องเที่ยว หาดทรายและน้ำทะเลใสมรกตจนได้รับการขนานนามว่า อันดามันแห่งทะเลตะวันออก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบท่องเที่ยวและพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ เกาะกูดยังคงสภาพเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ โดยมีภูเขาและราบฟันเขาซึ่งเป็นต้นกำเนิดสายน้ำลำธาร ทำให้เกาะกูดมีน้ำตกหลายแห่ง นอกจากนี้เกาะกูดยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหาดทรายและทะเลน้ำใสมากมาย ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปพักผ่อน ทั้งยังมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์ แนวปะการังนานาชนิด เป็นยังไงบ้างคะ 5 อันดับที่ตามกระแสแชลแนลมาจัดอันดับในวันนี้ ทำให้เพื่อนๆอยากไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างไหมคะ วันนี้ตามกระแสแชลแนลก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตามกระแสแชลแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ